เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็หกโมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าเช้าอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ลุงวัย หกสิบ ปีขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายน้ำปั่น ขับตัดหน้ารถกระบะ ถูกชนของกระจายลุงได้รับบาดเจ็บ โครงการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องกันยาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ตามแผนประชารัฐร่วมใจ สมเกียรติฟองเพชรโค้ชตราด เอฟ ซี บอกตราด เอฟ ซี แม้กดดันแต่พร้อม ลุงวัย หกสิบ ปีขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายน้ำปั่น ขับตัดหน้ารถกระบะ ถูกชนของกระจายลุงได้รับบาดเจ็บ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคตราด ร้อยตำรวจโทธนเชษฐ์คมทา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนกับรถกระบะ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุ หลังรับแจ้งแล้วจึงแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เดินทางมาที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบชายชื่อลุงศักดิ์ไม่ทราบนามสกุลอายุ หกสิบ ปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับบาดเจ็บ จุกเสียดที่ท้องลุกไม่ได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงทำการปฐมพยาบาล และนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างดัดแปลงเป็นรถขายน้ำปั่นผลไม้ หมายเลขทะเบียนกบง สามสามศูนย์ ตราด ความตะแคงเข้าของสัมภาระกระจัดกระจายเต็มท้องถนนทำให้การจราจรเป็นอัมพาตชั่วคราวห่างไปพบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้สีบอลหมายเลขทะเบียนบชสี่สี่เจ็ดสี่ตราดด้านหน้ารถไฟด้านซ้ายได้รับความเสียหายไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้และคนขับรถกระบะยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ทราบชื่อภายหลังว่านายเทวลิตบัวตีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและให้การกับร้อยเวรว่าตนเองไปส่งลูกที่โรงเรียนมารดานุสรณ์และกำลังกลับบ้านซึ่งวิ่งอยู่เลนขวาและมาทางตรงส่วนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขับตามกันมาซึ่งอยู่ทางเลนซ้ายพอถึงแยกเลี้ยวกลับได้เลี้ยวกลับตัดหน้ากระทันหันทำให้เบรกไม่ทันจึงชนอย่างแรงทำให้รถหมุนและล้มตะแคงข้างและคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับบาดเจ็บจากนั้นร้อยตำรวจโทธนเชษฐ์คมทาได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วได้ทำการบันทึกเหตุการณ์ในเบื้องต้นและจะทำการเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาทำการสอบสวนอีกครั้งโดยเฉพาะลุงวัย หกสิบ ปีที่ยังให้การไม่ได้ โครงการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องกันยาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ตามแผนประชารัฐร่วมใจ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องกันยาเสพติดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ให้ลดน้อยลงตามแผนประชารัฐร่วมใจโดยมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทหารตำรวจและประชาชนเข้าร่วมประชุมโดยมีทีมวิทยากรจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่และสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในพื้นที่ต่างๆของอำเภอคลองใหญ่และการสร้างความตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดรวมถึงการสร้างความเข้มแข็งทางใจเพื่อเอาชนะยาเสพติดและการบรรยายเรื่องการสร้างภาวะผู้นำเครือข่ายชุมชนป้องกันยาเสพติดและการสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้เกิดขึ้นระหว่างกันล้อมรักครอบครัวล้อมรั้วยาเสพติดแสดงให้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่โดยเน้นให้หมู่บ้านชุมชนเป้าหมายในการฝึกอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างทั่วถึงทั้งภาครัฐและก็ชุมชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านก็จะลดลงทั้งนี้รัฐบาลเน้นหนักในการดำเนินการในทุกรูปแบบประชารัฐร่วมใจระดับหมู่บ้านและภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในหมู่บ้านของตนเองวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเพื่อลดปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนของตนเองให้หมดไป
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สมเกียรติฟองเพชรโค้ชตราด เอฟ ซี บอกตราด เอฟ ซี แม้กดดันแต่พร้อม ก่อนเกมบุกของตราด เอฟ ซี เพื่อเดินทางไปเยือนทีม พี ที ที ระยอง ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเกียรติฟองเพชรโค้ชตราด เอฟ ซี ได้เปิดเผยถึงความพร้อมในเกมที่จะเดินทางไปเยือนว่า ยอมรับว่าเกมเยือน พี ที ที ระยองเป็นงานที่หนักหลังจากทีมเพิ่งเก็บได้แต้มเดียวเกมในบ้าน ซึ่งยอมรับว่านักเตะอาจจะกดดันแต่ไม่ใช่ปัญหาที่จะมารบกวน แต่ได้บอกนักเตะทุกคนให้เล่นเต็มที่ ส่วนผู้รักษาประตูที่ยังไม่สมบูรณ์นั้น นายสมเกียรติบอกว่าได้เรียกธีรวัฒน์ปิ่นประดับมาคุยในช่วงสองวันที่ผ่านมา เพื่อเรียกความมั่นใจให้กลับมา เพื่อเตรียมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สำหรับการที่ไม่สามารถลงไปทำหน้าที่ในสนามได้นั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าหนักใจใดๆ เพราะสามารถให้โค้ชเตี้ยลงทำหน้าที่แทนได้ เพราะการไม่ลงไปทำได้เพียงให้กำลังใจเท่านั้น ส่วนเกมทั้งหมดได้พูดคุยและซ้อมกันมาแล้วจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าหนักใจ เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการเก็บขยะมูลฝอย ที่บริเวณป่าชายเลนบ้านของมะขามหมู่ที่หนึ่งตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายปิยวุฒิประสิทธิเวชกำนันตำบลหาดเล็ก นายอุดมกุมภะเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน รักษาราชการหัวหน้ากองสาธารณสุขเทศบาลตำบลหาดเล็ก ทหาร พนักงานเทศบาลตำบลหาดเล็ก และนักศึกษา พร้อมด้วยชาวบ้านของมะขามหมู่ที่หนึ่งตำบลหาดเล็ก ได้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมโครงการจัดเก็บขยะมูลฝอยทั่วไปเพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์สะอาดเรียบร้อยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาต่อไปทางเทศบาลตำบลหาดเล็กจะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของชุมชน ในวันนี้จึงให้ชาวบ้านของมะขามหมู่ที่หนึ่งตำบลหาดเล็กได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการจัดเก็บขยะมูลฝอยทั่วไปตามนโยบายของรัฐบาลและของเทศบาลตำบลหาดเล็กโดยได้ร่วมกับชาวบ้านนำอวนมากั้นตามแนวใต้ถุนและบริเวณป่าชายเลนเพื่อไม่ให้เศษขยะมูลฝอยทั่วไปเข้ามาสะสมเปื่อยเน่าบริเวณป่าชายเลนเพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะเข้ามาในชุมชน สำหรับการจัดกิจกรรมเก็บขยะในครั้งนี้เพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับทุกคนร่วมกันบริหารจัดการขยะโดยขยะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันภายในหมู่บ้านชุมชนจากนั้นเทศบาลตำบลหาดเล็กจะเอาจริงเอาจังกับชาวบ้านที่มีการทิ้งขยะ
การที่มันเกิดขึ้นวันนี้ครับเพราะว่าเรื่องของ ชุมชนเราเนี่ยมีหลายหลายโครงการที่เราจะ มาทำให้มันเกิดขึ้นในชุมชนโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศ นี้ ชุมชนของเราเนี่ยกำลังเกิดตือรือร้นในการ ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่อนาคตเราวางแผนไว้ว่าจะต้องมีท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศ จึงเป็นที่มาของขยะ ในวันนี้ที่จะเก็บ นะครับส่วนหนึ่งทางหมู่หนึ่งเนี่ยร่วมกับทางเทศบาลได้ทำอวนดัก ขยะไว้แล้วนะครับที่นอกสะพานเพื่อไม่ให้กันเพื่อไม่ให้ขยะข้างข้างนอกมันเข้ามา ขยะข้างในนี่เราจะมาดูเรื่องของ ที่เป็นส่วนรวมอย่างเช่นป่า ชายเลนกับบ้านของชาวบ้านซึ่งบ้านของชาวบ้านนั้นเราต้องเรียกไปคุยกันอีกทีหนึ่งปรับความเข้าใจว่าเมื่อเราจะเป็นการท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยเราต้องเอาสะอาดความสะอาดเข้ามาก่อนเพราะนักท่องเที่ยวที่มาหาเราไม่ได้มาหาขยะ มาหาธรรมชาติอย่างเดียวแต่ต้องหาความสะอาดมาและสบายตาสบายใจ
อำเภอคลองใหญ่ไอเดียเก๋เปิดประชุมสภากาแฟเพื่อบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสภากาแฟของอำเภอคลองใหญ่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารโรงพยาบาลคลองใหญ่สาธารณสุขอำเภอชุดปฏิบัติการที่ ยี่สิบสาม บ้านไมลูดและผู้นำชุมชนในอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมประชุมโดยนายชัยวัฒน์โอชนานนท์ในอำเภอคลองใหญ่เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสภากาแฟในครั้งนี้โดยที่ประชุมในอำเภอคลองใหญ่ได้กล่าวว่าการจัดประชุมสภากาแฟเป็นการพบปะพูดคุยและปรึกษาหารือและสร้างความคุ้นเคยเป็นกันเองระหว่างหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจทหารโรงพยาบาลผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการจะต้องให้เกิดการบูรณาการการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆทั้งด้านเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นเรื่องที่หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนตำรวจทหารโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนและสังคมต่อไป